พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนเตรียมไปใช้เงินได้เลย พรุ่งนี้มีเงินเข้า หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินรวมสูงสุด แปดร้อย บาท เช็คด่วน เช็คสิทธิ์ได้ที่นี่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง มาชมรายละเอียดในคลิปเลยนะครับ อัปเดตสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เนื่องจากหลายมาตรการที่ภาครัฐออกมาช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เริ่มทยอยครบกำหนดตามที่ระยะเวลาของมาตรการหรือโครงการ และสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนี้ จะยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้เงินช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์รวบรวมสิทธิ์ต่างๆ ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ไว้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์ โดยผู้มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ สองร้อย บาท โดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะครอบคลุมทั้งรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้าและบขส.ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทางได้รายละ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มโดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นหากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือนจะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม สี่ เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หากผู้ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินคืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงิน อิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะกดใช้ได้ในเดือนถัดไป ห้า เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ บาทต่อเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสด ใช้ได้เช่นกัน โดยเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือได้ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก ส่วนลดค่าน้ำประปา แต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เจ็ด ส่วนลดค่าไฟฟ้า โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินสดไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อย พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตร สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ โดยทั้งสองสิทธิ์นี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่ตุลาคม หกสาม ขออภัยครับ หกสอง ถึงกันยายน หกสาม ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ